อาตอนนี้ก็เป็นยังไงกันบ้าง หวังว่าทุกคนนะคะคงจะเอ่ออยู่ดีมีสุขกันนะคะ ตามสภาพเนาะนะคะ ก็เอ่อยังมาเจอกันได้นะคะ กับห้องเรียนทางไกลของเราอ่ะพี่นุ้ยคิดว่าเฮ้ยพี่นุ้ยเริ่มสอนเลยดีกว่ามาโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มสอนกันเลยนะคะสำหรับด้านหลังนี้นะคะอ่ะมาด้านหลังนะคะ เดี๋ยวพี่ขอใช้สมาธิในการสอนสักนิดนึงนะอ่ะเราบอกว่าเอ่อโจทย์นะคะถามว่าผิดตรงไหน I'll pick you up at the airport when you will call me นะคะ อันนี้นะคะคือ tense เนี่ยนะคะพี่กำลังจะบอกว่า error เนี่ยนะคะการทำข้อสอบแนว error check เวลาพี่บอกหาข้อผิดอะจุดที่ผิดสำคัญเลยจะเป็นเรื่องของกริยา อย่างเมื่อวานเนี่ยเราก็มีการบอกไปแล้วว่าเฮ้ยกริยาเนี่ยนะคะเราก็จะดูหลักๆเนี่ยนะคะจะเริ่มจากขั้นที่หนึ่งก็คือดูว่า verb มันไปกับประธานหรือเปล่า โอเคไหมอ่า verb ไปกับประธานไหมนะคะอ่า verb ไปกับประธานไหมนะคะ ซึ่งอันเนี้ยนะคะมันจะหมายถึง verb อะไร verb ช่องหนึ่งนะคะเนี่ยมันจะหมายถึงไอ้พวกเวลาที่เป็นปัจจุบันนะคะมันจะเป็น verb ช่องหนึ่งอ่ะเช่น เช่น ทบทวนความรู้กันสักนิดหนึ่งเดี๋ยวจะได้บอกว่าเฮ้ยแบบทำไมพี่สอนบางคนจะบอกว่าเฮ้ยทำไมพี่สอนเร็วจังทำไมพี่สอนยากจังอันนี้พี่ก็เลยแบบ ถือว่าเราอยู่บ้านกันเรื่อยๆใช่ไหมคะวันนี้พี่ก็เลยแบบเออค่อยๆไปสบายๆนะคะ ทบทวนความรู้พื้นฐานไปด้วยนะอ่าจะได้แบบไม่บอกว่าไม่บ่นว่าเร็วเกินไปนะคะแล้วก็ได้ทวนความรู้เก่าๆไปด้วยนะคะ basic basic เนาะอ่ะ verb ไปกับประธานไหมนะคะ ก็อันนี้เราจะพิจารณาเมื่อ verb มันอยู่ในช่องที่หนึ่งก็คือเป็นปัจจุบันโอเคป่ะนะคะ แล้วแบบอ่ะสมมุติอย่างเช่นอะไรคำว่า she อย่างเงี้ยอ่ะนะคะ เป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะ ประธานเอกพจน์อะ verb มันจะเติม s อย่างเช่นถ้าเราบอกว่าเธอเนี่ย เธอนั่งอ่ะเธอนั่งอย่างเงี้ยนะคะอ่าเป็นปัจจุบันนะคะ เราก็จะแบบ she sits ลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะ ประธานเอกพจน์ verb เติม s อันนี้เวลาที่เราพิจารณาว่า verb ไปกับประธานไหมเนี่ย มันจะเป็นเวลาช่วงปัจจุบันอ่ะคือเวลาที่เราใช้ verb ช่องที่หนึ่งนะคะ โอเค แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย กรณีถ้าเราจะใช้ is am are ใช่ป่ะอ่ะ she ก็ต้องไปกับ is อย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็ถ้าเราใช้ do does ใช่ป่ะ she ก็ต้องไปกับ does อย่างเงี้ยนะคะอ่าแล้วก็กรณีถ้าเกิดเราจะบอกว่ามีอ่ะเออกรณีเราจะบอกว่ามี เราก็จะแบบอ่ามี has กับ have ถูกป่ะ she เนี่ยเป็นเอกพจน์เราก็จะไปกับ has นั่นเองโอเคไหมเนี่ยค่ะนะคะ อันนี้เรื่องของว่า verb ไปกับประธานไหมนะคะ ก็คือย้ำอีกที ประธานเอกพจน์นะคะ มีหนึ่งนะคะ verb ก็จะเติม s นะคะ เอกพจน์ he she it ค่ะนะคะ ก็คือ verb ก็จะเติม s แบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น is am are นะคะ she ไปกับ is นะคะ และ she ไปกับ does นะคะ she จะไม่ไปกับ do นะคะ และ she ก็จะไปกับ has นะคะ โอเคนะ ประมาณนี้นะคะอ่ะอย่างเงี้ยเราก็จะมีคู่เทียบใช่ไหมคะอ่ะอันนี้ไม่นะคะ she ต้องไปกับ has อ่าแล้วก็ she ไปกับ does ไม่ไปกับ do แล้วก็ she ก็ไปกับ is ไม่ใช่ are อย่างเงี้ย โอเคไหมนะคะ อันนี้คือ basic basic เลยนะคะ คือเราต้องรู้ว่า เฮ้ย ของบางอย่างมันเป็นตัวที่แบบ อ่า เนี่ย ของอย่างเงี้ย อย่าง she กับ are มันจะไม่ใช่สิ่งที่อยู่คู่กัน มันเข้ากันไม่ได้นะคะ ถ้าเจอ she are อย่างนี้ก็คือผิดค่ะผิดเลยนะคะ นี่ก็คือเรื่องของกริยานะคะ ว่ามันไปกับประธานไหม และต่อมาที่เราต้องพิจารณาก็คือเรื่องของ tense ถูกปะนะคะ เรื่องของ tense อ่า นะคะ เราจะพูด tense นะคะ พูด tense บ่อยมาก ซึ่ง tense มันคือเรื่องของเวลาใช่ไหมพอ tense เป็นเรื่องของเวลาปุ๊บเนี่ยนะคะ สิ่งที่เราต้องพิจารณาเลยคือเราต้องดูว่ามันเป็นเวลาช่วงไหน มันต้องมี keyword บอกเวลา tense อะมันต้องดูที่ keyword บอกเวลานะคะ นี่ นะคะ ต้องดู keyword บอกเวลา อย่างเช่นเมื่อวานอย่างเงี้ยนะคะ เราอ่ะก็พูดถึงคำว่า yesterday ใช่ปะเราก็บอกเฮ้ย yesterday เนี่ยมันเป็นมันแปลว่าเมื่อวานนี้ใช่ป่ะ มันเป็นอดีตพอเป็นอดีตปุ๊บทำไงคะ เราก็ต้องรู้เลยว่าเฮ้ยอดีตเนี่ยมันจะไปกับ verb ช่องหนึ่งอ่ะไม่ได้ถูกปะเพราะว่า verb ช่องหนึ่งมันคือปัจจุบันนะคะ ดังนั้นถ้ามันเป็นอดีตมันก็ต้องไปกับ verb ช่องที่ที่สองนะเออไปกับ verb ช่องที่สองนะคะ ก็เป็นอดีตนะคะประมาณนี้นะคะอ่ะอย่างสมมุติเรามีคำว่า go อย่างเงี้ยเออนะคะ go เนี่ยมันไปกับ yesterday ไม่ได้ เนื่องจากว่าอะไรคะ go เนี่ยมันเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ถูกป่ะ ถ้าเราเห็นคำว่า yesterday go เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเข้าช่อง สอง ก็คือเป็นคำว่า went นะทันที เพื่อให้มันเข้ากัน ทีนี้ทีนี้อ่ะโอเค เราสอนมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราจะมาดูคอมเมนต์กันก่อนว่า มีอะไรที่แบบนะ เออ อุ้ยเงียบจัง เฮ้ยทำไมเงียบไปเบ้าเนี่ยวันนี้ เมื่อวานอ่ะ พิมพ์พิมพ์กันพิมพ์ไปพิมพ์มาปรากฏต้อง สี่สิบ คอมเมนต์น่ะ วันนี้แบบมาแค่สองอ่ะ เฮ้ยอย่าให้น้อย อย่าให้แบบน้อยกว่าเมื่อวานนะคะ ต้องแบบว่าเอ่อ active กันสักนิดนึงนะนะคะ สงสัยเราต้องแบบเราต้องมีการนัดตลอดแล้วนะคะอ่ะมา มีใครบ้าง ตอนนี้อ่ะมีใครบ้าง แอบดูนิดหนึ่งนะคะอ่ะมีมีกี่คอม ก็แต่แต่ไม่ได้ซีเรียสนะคะ น้องๆจะแบบดูอยู่ด้วยความเงียบงันก็ได้นะคะ เออ อ่ะ ขอดูนิดหนึ่งนะคะ โอเค อ่าเดี๋ยวเราดูนิดนึงนะคะ ขอแอบดูนิดนึง ได้ไหม อ่า เออยังอยู่กันหลายคนอยู่นะ โอเค อ่ะ ยังอยู่กันหลายคนอยู่เฮ้ยพี่ไป พี่ไปต่อเลยแล้วกันนะ พี่ไปต่อเลยแล้วกันนะ นะคะอ่ะพี่ไปต่อเลยแล้วกัน เออ เพราะว่ารู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยก็กำลังกำลังแบบว่าติดตามกับบทเรียนของเราอยู่ใช่ไหมเราก็เฮ้ยไปต่อเลยแล้วกันนะคะ มาถึงขณะนี้แล้วนะอ่ะพอเราเห็นนะคะตรงนี้นะคะ tense มันต้องมากับ keyword บอกเวลาถูกปะเราก็อ่าถ้ามันมี keyword บอกเวลาที่ชัดเจนมันก็จบไง มันก็จบไปง่ายๆ โอเคไหมคะ แต่มันจะมีเคสค่ะที่แบบว่า เฮ้ย เราไม่เห็น keyword บอกเวลาอันชัดเจนอะตัวอย่างเช่นอะไร ตัวอย่างเช่น ถ้าพี่บอกว่านะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมองหา keyword บอกเวลา แต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่า เฮ้ย แมรี่มีลูกสี่คน <laughs> เออ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนั้น เนี่ยอย่างเงี้ย ซึ่ง พอเราเห็นอย่างเงี้ยนะคะ เออ มีลูกสี่คน ประมาณนั้นนะคะ เนี่ยพอเราเห็นอย่างเงี้ย แล้วเขาให้ verb มาก็คือคำว่า have อย่างเงี้ยนะคะ คืออย่างเงี้ยนะคะ โดยปกติเนี่ย ถ้าประโยคมันเป็นอย่างเงี้ย เราต้องพยายามนึกว่า เฮ้ย tense มันน่าจะเป็นอะไรนะคะ ก็บอกได้เลยว่าปกติถ้าเราบอกว่า เฮ้ย คนนี้มีลูกสี่คนอย่างเงี้ย เออ ฉันมีพี่ชายสองคนอย่างเงี้ย เออ สมมุติเราบอกอย่างนี้นะคะ เนี่ย แล้วมันก็จะต้องเป็นเวลาช่วงไหนก็ต้องคิดซิ เวลาเราบอกว่าฉันมีพี่ชายสองคน เธอมีลูกสี่คนอย่างเงี้ย มันก็ย่อมต้องเป็นเวลาในช่วงของปัจจุบัน เข้าใจป่ะ คือบางครั้งอ่ะ ประโยคอ่ะนะคะ ประโยคเนี่ย อย่างเงี้ย มันไม่บอก keyword บอกเวลาที่ชัดเจนหรอก แต่มันสามารถที่จะรู้ได้ด้วยความเข้าใจจากการอ่านว่านี่คือเวลาปัจจุบัน เข้าใจไหมพอเวลาปัจจุบันปุ๊บเนี่ย แล้วเขาให้ verb มาด้านหลังใช่ป่ะ เราก็รู้เลยว่า เฮ้ย อันนี้แหละ มันต้องเป็น verb ช่องที่หนึ่งนะคะ ซึ่งพอเห็นอย่างเงี้ย พอเป็น verb ช่องที่หนึ่งเราก็รู้แล้ว อ่ะ มันก็จะมี have กับ has ใช่ป่ะ แล้วพอเรามาดู เฮ้ย Mary มันเป็นประธานที่เป็นอะไรคะ เป็น เอกพจน์พอเป็นเอกพจน์เราก็จะใช้ has นั่นเอง นี่คือหลักการง่ายๆนะคะ วันนี้สอนแบบ basic basic มากเลยนะ จบนะคะอ่ะยังยังจบจบตรงนี้แต่เดี๋ยวเราไปตักข้างบนต่อ โอเคนะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูตรงนี้นะอ่ามาดูตรงนี้ดูข้างบนนะคะ พอดูข้างบนปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพอเราโฟกัสไปในเรื่องของ tense ปุ๊บนะคะมันไม่มีคำ keyword บอกเวลาที่ชัดเจนเห็นป่ะ มันไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่อะไรยังไง แต่เราก็จะเห็นว่าแบบนี้นะคะอ่านะคะโอเค เนี่ยเราก็จะมาดูเราก็จะเห็นว่า I will pick you up at the airport แสดงว่าอันนี้คือจะไปรับ เออ ฉันจะไปรับคุณ สังเกตนี่ก็คือยังไม่ได้รับถูกปะอ่ะมันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ที่อันนี้มันจะเป็นอนาคต ก็คือฉันจะไปรับคุณน่ะอ่านะคะ พูดอย่างนี้ เสร็จเขาบอกว่าเมื่อคุณน่ะโทรหาฉันนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็จะบอกว่าพี่คะเออจริงๆ คือคุณก็ยังไม่ได้โทรเนาะ ฉะนั้นใช้ will call ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ถูก แต่จริงๆแล้วอ่ะฟังนะ จริงๆแล้วอันเนี้ยผิด ไอ้ will call เนี่ยผิดอ่าผิดเพราะอะไร เราไปดูคอมเมนต์กันก่อนนะคะว่ามีใครหาเจอกับเราไหม will call เนี่ยผิดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราขอแอบดูนิดนึงเออว่ามีอ่ามีกระเต้นกระเต้นเขียนละ teacher นุ้ย English โอเคครับ เห็นแล้วครับ teacher นุ้ย English อ่าดูซิมีอะไรคนอ่ามีใครเข้ามาบ้าง แปมแปมมาแล้วสวัสดีค่ะ เฮ้ยพวกนี้เป็นพวกขาประจำอ่ะเออ พวกขาประจำแปมแปมบอกสวัสดีค่ะ แพตตี้แพตตี้มารายงานตัวแล้วค่ะ เฮ้ยแพทชี่อันนี้อันนี้คนนี้คนนี้ใครคะ สวัสดีค่ะ พี่นุ้ยแนะนำตัวด้วยนะคะ เออแนะนำตัวด้วยนะอ่าถ้าถ้าเป็นนักเรียนเราก็แนะนำตัว ถ้าไม่ใช่นักเรียนเราก็แนะนำตัวสรุปแล้วคือจะเป็นใครก็แนะนำตัวนะคะ โอเคกระเตนบอก good afternoon โอเคเนี่ยค่ะกระเตนก็เดี๋ยวกระเตนก็จะบอกว่าให้แนะนำตัวให้พี่แนะนำตัวใช่ไหมกระเตนก็เขียนแนะนำตัวไปเลยแล้วกันเพราะกระเตนก็เป็นคนที่รู้จักพี่มาเอ่อกระเตนน้องกระเตนเนี่ยนะคะกิตพัฒน์เนี่ยนะคะเรียนกับพี่มา กี่ปีเกินครึ่งทศวรรษเออเอาเอาเราบอกกันอย่างนี้ดีกว่าว่าเรารู้จักกันมานานเกินครึ่งทศวรรษนะคะอ่านะอ่ะช่วยแนะนำให้พี่เลยละกันอ่ะเรามาคุยเรื่องเนื้อหากันต่อนะคะโอเคอ่ะเราบอกว่าฉันถึงตรงไหนแล้วเนี่ยฉันถึงตรงนี้บอกว่า will call เนี่ยมันมันทำไมมันผิดใช่ไหมเพราะว่า ดูนะคะ ถึงแม้ว่าเราอะนะคะ คุณเนี่ยจะยังไม่ได้โทรหาฉันก็จริง แต่สิ่งสิ่งนี้เขาเรียกว่ามันเป็นประโยคเงื่อนไข สังเกตนะ when ในที่นี้นะคะ มันเป็นลักษณะของการเป็นประโยคเงื่อนไข เออ ก็คือฉันเนี่ย pick you up นะคะ pick up แปลว่าไปรับอ่ะหรือว่าเราจะใช้ว่าไปไปเก็บอ่าเก็บรับนะคะ I will pick you up at the airport ก็คือฉันจะไปรับคุณน่ะที่สนามบินนะคะ ถ้าใครยังจำคำว่า pick up ถ้าจำความหมายไม่ได้ ให้นึกถึงรถ pick up เออรถ pick up เขาเอาไปทำอะไร ขนของเนี่ยมันก็เลยแปลว่าไปเก็บไปรับคุณประมาณนี้นะคะ โอเค ก็ฉันจะไปรับคุณที่สนามบินใช่ป่ะ เมื่อคุณน่ะโทรหาฉัน นั่นหมายความว่าคุณเนี่ยยังไม่ได้โทรก็จริง แต่สิ่งสิ่งนี้มันต้องเป็นความจริงก่อน เข้าใจไหมนะคะ ก็คือว่าคุณเนี่ยการที่คุณโทรหาฉัน สิ่งสิ่งนี้ต้องเป็นความจริงก่อนที่ไอ้สิ่งสิ่งนี้จะเกิดขึ้น เข้าใจไหมคะ ก็คือฉันจะไปรับคุณ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น เมื่ออะไร เมื่อคุณโทรหาฉัน ไอ้คุณโทรหาฉันเนี่ยมันต้องเป็นความจริงก่อน ดังนั้นเนี่ยนะคะ พอเป็นประโยคเงื่อนไขเนี่ย สิ่งสิ่งนี้ต้องเป็นความจริงก่อนถูกไหม ความจริงเราก็เลยจะต้องใช้เป็น พอพูดว่าเป็นความจริง ก็จะต้องใช้เป็น verb ช่องที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ I'll pick you up at the airport when you call me นะคะ เราจะต้องแก้เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเอ่อเป็นความจริงก่อน ต้องใช้เป็น verb ช่องที่หนึ่ง ซึ่งสังเกตนะคะ การใช้ when แบบนี้มันจะเหมือนกับเรื่องของอะไรเอ่ย เรื่องของ if clause ค่ะ มันจะใช้เหมือนกับ if clause นะคะ อ่า นะคะ โอเคไหมอ่า เดี๋ยวเราทวน if clause กันสักนิดนึงไหม นี่คือ if clause แบบที่หนึ่ง เออ ได้ไหม ถ้าฉันเรียนหนัก ฉันจะสอบผ่าน เออ ถ้าฉันเรียนหนัก ฉันจะสอบผ่าน มันจะเป็นประโยคแบบนี้นะคะ เราจะพูดว่า if I study hard คือสิ่งสิ่งนี้มันต้องเป็นความจริงก่อนไง คือเธออะต้องเรียนหนักก่อน มันต้องเป็นจริงก่อน ไอ้ด้านหลังมันถึงจะเกิดได้ I will pass the exam ประโยคนี้เป็นประโยคที่พี่นุ้ยพูดประจำเพราะอะไรคะ เออ จะได้ขยันเรียนนะคะ If I study hard I will pass the exam นะคะ ก็คือว่า ถ้าฉันขยันเรียน ฉันจะสอบผ่าน โอเคไหมคะ ก็คือด้านหน้านี้ต้องเป็นจริงก่อนนะคะ แล้วผลมันถึงจะเกิดขึ้นนะคะ นี่คือ if clause ในแบบที่หนึ่งค่ะ หลักการมันคือประมาณนี้นะคะ และเช่นเดียวกันค่ะ พี่อาจจะเอา if มาวางอย่างนี้ก็ได้ คือมาวางไว้ที่กลางประโยค พี่สามารถพูดอย่างนี้ก็ได้ค่ะว่า I will pass the exam if I study hard โอเคไหมนะคะ นี่คือมันเป็นลักษณะแบบการการวางเงื่อนไขอะคือไอตัวที่มันเป็นเงื่อนไขมันต้องเป็นจริงก่อนไง และผลลัพธ์มันถึงจะเกิดขึ้น ไอตัวที่ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นอะพอพูดว่าจะปุ๊บอะสมองเราก็ต้องคิดเลย เฮ้ยจะมันต้องเป็นคำว่าอะไร will ไง เออ มันก็ต้องเป็นคำว่า will will ก็ต้องบวก verb ช่องที่หนึ่งอันนี้มันคือตามกฎ เออ ไอ will เนี่ยบวก verb ช่องหนึ่งอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วไอตัวที่มันเป็นเงื่อนไขอะที่มันต้องเป็นจริงอะเราก็จะใช้ verb ช่องที่หนึ่งนะอ่ะพอเราพูดถึงอะไรที่มันแบบต้องเป็นความจริงอะไรเงี้ย เป็นความจริงก็จะเป็น verb ช่องที่หนึ่งประมาณนั้นนะคะ ทีนี้อ่ะเราก็พอเราจบใช่ไหมคะ เราก็ไปดูคอมเมนต์กันก่อนเลยว่า เฮ้ย มีใครพูดอะไรไหม ยังอยู่กันโอเคอยู่ดีมีสุขอยู่นะนะคะอ่ะมายังมายัง ดูก่อนซิตอนนี้มีมีอะไรเพิ่มไหมคะอ่ายังอยู่กันเรื่อยๆนะคะ ยังอยู่กันเรื่อยๆนะคะ โอเค ดูหน่อยซิว่าเดี๋ยวต้องต้องแบบแอบ refresh นิดนึง พูดถึงจอนะคะ refresh จอนิดนึงอ่ะผ่านไปสำหรับในเรื่องของ when นะคะอ่ะและแต่นะคะแต่แต่แต่จะบอกว่าแต่อย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือว่าเฮ้ยตัวเองอย่าคิดว่า when เนี่ยมันจะต้องตามหลังด้วย verb ช่องหนึ่งนะนะคะเออบางคนน่ะพอเห็น when ก็เลยแบบพอพี่สอนอย่างนี้ทุกคนจะเข้าใจว่าอ๋อดังนั้นหลัง when ค่ะ มันเป็นเงื่อนไขมันต้องเป็น verb ช่องหนึ่งอันนี้ไม่ใช่เออเป็นความเข้าใจที่ผิด เพราะจริงๆแล้วว่าเวลาเราใช้ tense เราต้องดูไอ้ประโยคที่มันมาด้วยนะคะ มาประกอบกัน เพราะอะไรคะ when มันเป็นคำประเภทอะไรเชื่อมประโยคไง when มันเป็นคำประเภทเชื่อมประโยคอะเราก็ต้องแบบคือเหมือนกับเราต้องดูให้มันมีความเข้ากันข้างหน้ากับข้างหลังนะคะอ่ะดูตัวอย่างนะคะ พี่อาจจะพูดอย่างนี้ก็ได้ค่ะว่า uh, she was she was eating an apple When I came นี่ดูประโยคแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ when มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ซึ่งอันนี้มันคืออะไรคะ พี่เปลี่ยนไงคะ พี่เปลี่ยนเวลาค่ะ ก็คือเหตุการณ์มันเป็นอดีตนะคะ เหตุการณ์มันเป็นอดีตแล้วนะคะ โอเคไหม เหตุการณ์เป็นอดีตนะคะ อ่า นะ นี่นะคะ นี่อ่ะดูนะคะ เป็นเหตุการณ์เปลี่ยนเวลาค่ะ เหตุการณ์เป็นอดีตค่ะ ทีนี้เห็นอะไรไหม นี่คือพอเหตุการณ์เป็นอดีตเนี่ย พอพูดถึงอดีตนะคะ เราจะนึกถึง verb ช่องที่อดีต อดีต อดีต คือ verb ช่องเท่าไหร่ อ่า แอบดูคอมเมนต์ก่อน ในขณะที่เราจะสอนต่อนะคะ อดีต อดีตนั้นจะต้องเป็น verb ช่องที่ อ่ะ ช่วยตอบหน่อย ช่วยตอบหน่อยเร็ว อดีต verb ช่องเท่าไหร่นะคะ เป็นคำถามที่ไม่ยากค่ะ พูดกันมา พูดกันมาสองวันแล้วค่ะ นะคะ พูดกันมาตลอดเลย อ่า ไหนดูซินะคะ อดีต เราอยู่ที่เรื่องของอดีตนะคะ ถ้าเกิดใครจำได้จะรู้เลยว่า อันนี้มันคือเป็นเหตุการณ์ที่เหตุการณ์สองเหตุการณ์ไง เหตุการณ์หนึ่งกำลังดำเนินอยู่ แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เกิดแทรกนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราดูว่ามีอะไรเพิ่มเติม อ้าว ยังไม่มีใครตอบอะไรเลยดูดิ ช่วยตอบหน่อย อดีตใช้ verb ช่องเท่าไหร่ เออ มีมีนัทนิชา นัทนิชา เฮ้ย นัทนิชานี่ใคร ช่วย ช่วยบอก ช่วยบอกชื่อจริงนิดนึง ช่วยบอกชื่อเล่น โทษที เขาบอกชื่อจริงมาแล้วไงว่าเขาชื่อนัทนิชา บอกบอกชื่อเล่นนิดนึง นัทนิชาตอบใช้ verb ช่องที่สอง ถูกต้อง อดีตอ่ะ มันก็ใช้ verb ช่องที่สอง โอเคไหม เออ อดีตอ่ะ เราก็ต้องใช้ verb ช่องสองใช่ป่ะ อ่า พอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บนะคะ พอเป็นอดีตนะ อันนี้เนี่ย อ่า ก็ verb ช่องสองนะคะ พอ verb ช่องสองปุ๊บเนี่ย came มันจะเป็น verb ช่องที่สองของ come โอเคไหมคะ came เป็น verb ช่องที่สองของ come นะคะ โอเค อ่ะ เสร็จ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ทำไมด้านหน้า ด้านหน้ามันก็เป็นอดีตเหมือนกัน แต่มันเป็น was were บวก verb เติม ing อ่า มันเป็น was were บวก verb เติม ing ถ้าเราจำได้นะคะเนี่ย was were มันก็อดีต อันนี้ก็อดีต แต่สิ่งที่มันต่างกันคืออะไรคะ ing มันเน้นว่ามันกำลังกระทำอยู่ในอดีต เห็นไหมคะ ing มันจะมีความหมายของการที่แบบกำลังทำ ซึ่ง อ่า ซึ่งมันเป็น was were มันไม่ใช่ is am are แสดงว่ามันกำลังทำอยู่ในอดีต นั่นหมายความว่าผู้หญิงคนนี้กำลัง อ่า โอเค พี่เขียน apples พี่ต้องเติม s ด้วย เพราะว่ากิน apple ต้องกินเรามาคุยเรื่อง was were บวก verb เติม ing กันต่อ ก็คืออันนี้คือเธอกำลังอะค่ะกำลังกินแอปเปิลอยู่ในอดีตนะคะกำลังทำอยู่ในอดีต เมื่อ เหตุการณ์ที่เกิดแทรกคือเมื่อฉันมา เมื่อฉันมานะคะ เห็นไหมนะคะ เราลองหลับตานึกภาพ เธอกำลังกินแอปเปิลอยู่ในอดีต แล้วฉันก็มา อย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็คือเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง นั่นก็คือการกินแอปเปิลกำลังกำลังดำเนินอยู่ในอดีต เสร็จเหตุการณ์ที่เกิดแทรกก็คือฉันมา เออ ฉันก็ไม่เห็น อ้าว กินแอปเปิลนี่ อะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่ในอดีตเนี่ย เราก็จะใช้ was were แล้วบวก verb เติม ing นะคะ แล้วเหตุการณ์ที่เกิดแทรก เราก็จะใช้ verb ช่องที่ สอง นั่นเองนะคะ นั่นหมายความว่าจริงๆ แล้ว when เนี่ยมันใช้ได้กับหลาย tense มันใช้ได้กับหลาย tense เราต้องไปดูว่าไอ้ความหมายที่เราจะใช้อ่ะมันคืออะไรกันแน่อ้าวโอเคไหมประมาณนี้นะนะคะอ่าเดี๋ยวให้ดูประมาณนี้ ดูซิว่ามีใครพูดอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ มีใครคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมไหมอ่ายังยังเออโอเค ยังไม่มีใครคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมนะคะ เนี่ยก็จะวันนี้ก็จะไลฟ์ไว้ประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปกดไลค์ให้ทุกคนก่อนนะคะ ทั้งน้องกระเตนนะคะ พวกนี้ที่คอมเมนต์ก็จะแบบเป็นพวกขาประจำทั้งนั้นนะคะ แพตตี้ นันนิชา นัทนิชาภูมิลิน พี่คุณมากเลยอะช่วยบอกหน่อย ขอขอดูหน้าหน่อยนะ เออ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวคลิกไปดูหน้า เดี๋ยวคลิกไปดูหน้าจะรู้ว่าว่าว่าคือใครนะคะ แต่จริงๆแนะนำตัวเลยก็ได้นะคะอ่ะโอเคเนี่ยเราก็จะไลฟ์ไว้ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ทุกอย่างดูแบบโอเคนะคะ ทุกอย่างดูโอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันนะคะ วันอังคารนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเจอกันในในคลาสนะคะ ก็จะเริ่มเป็นคลาสปกติแล้วนะคะสำหรับใครที่รอโทรศัพท์อยู่ก็เดี๋ยวก็เราก็ทยอยโทรนะคะ ก็น่าจะได้รับโทรศัพท์เนี่ยก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงวันศุกร์นะคะ ก็จะค่อยๆทยอยไปเพราะว่าถ้าเราเห็นแฟ้มของนักเรียนก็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 พอดูอะค่ะ <laughs> ก็เยอะพอดูนะคะ ก็เยอะพอดูนะคะ หรือว่าใครที่แบบมีคำถามสงสัยในเรื่องของระบบหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ที่เราจะสอนกันแบบห้องเรียนเสมือนจริง ก็สามารถที่จะกิ้งกังเข้ามาหรือจะเฟซเข้ามาถามก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะมีคำแนะนำเบื้องต้นสำหรับการใช้นะคะ แต่หรือถ้าเกิดใครแบบเออยังแบบเรื่อยๆอยู่อะไรอย่างนี้ก็ก็เราก็ก็เดี๋ยวก็รอโทรศัพท์กันแล้วกันนะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้เนี่ยพี่นุ้ยก็จบไว้เท่านี้ก่อนเนาะ อันนี้ก็คือเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆในเรื่องของ tense นะคะ สรุปกันอีกทีหนึ่งก่อนที่จะจากกันก็คือว่าเวลาที่เราเห็นข้อสอบ error check อะค่ะ อย่างหนึ่งที่เราต้องเน้นนะคะ คือเป็นเรื่องของ way ลานะคะ คือจะเป็นเรื่องของเวลานะคะ แล้วก็พอเวลาปุ๊บเนี่ย วิธีการดูนะคะ คือหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องหาอะไร สิ่งที่เรียกว่าเป็น keyword บอกเวลา เฮ้ยเราก็ต้องหา keyword บอกเวลาก่อนใช่ป่ะ ถ้าเกิดมันไม่มี keyword บอกเวลาเนี่ย เราก็ต้องเริ่มคิดแล้วว่า เฮ้ย มันจะเป็น tense อะไร อันเนี้ยมันต้องเป็นการอ่านน่ะ คือพอเราอ่านเราเข้าใจปุ๊บเราก็ต้องเริ่มคิดว่า เฮ้ย มันน่าจะเป็นเวลาช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เริ่มที่จะถึงแม้มันจะไม่มี keyword บอกเวลาที่ชัดเจน แต่เราอะพอที่จะเดาได้ว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นะคะ บางทีเราก็ต้องดูอย่างเนี่ย อย่างเคสอย่างเงี้ย ก็คือดูข้อความที่แวดล้อมแล้ว เฮ้ย อันนี้อดีตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ต้องมาแบบโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่มันเป็นการเชื่อมกันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องไปอ่านอีก อีกเขาเรียกว่าอีกประโยคนึงอะว่า อันนี้คือความหมายคืออะไร มันเป็นเวลาช่วงไหน ก็คืออ่านให้ชัดเจนนะคะ วันนี้เดี๋ยวพี่นุ้ยก็ไปแล้วนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ กับการไลฟ์นะคะ ในวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ในส่วนของวันธรรมดา ก็จะเป็นการเรียนคลาสของเรา แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะเริ่ม ก็เดี๋ยวก็จะค่อยๆทยอยค่ะ เดี๋ยวค่อยๆเปิดมาทีละ ทีละ ทีละคลาส ทีละคลาส อะไรอย่างเงี้ยนะ เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้ลองในส่วนของการใช้ระบบ แล้วก็ดูว่าแบบมีปัญหาอะไรบ้าง ซึ่งนักเรียนของเราก็ต้องยอมรับว่าเป็นนักเรียนที่ค่อนข้างจะอายุน้อยนะคะ <laughs> ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ก็เป็นนักเรียนที่อายุน้อยดังนั้นเนี่ยก็คืออาจจะแบบว่าไม่ค่อยเคยใช้ บางคนก็แบบเออยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับคอมพิวเตอร์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวก็ค่อยๆค่อยๆฝึกฝนกันไปนะคะ เพราะว่าอย่างเมื่อวานอย่างเงี้ยเออนักเรียนก็ ทำได้ดีนะ ถึงแม้ว่าเขาจะ เพิ่งนักเรียนแบบปปสองปสามเองปสามปสี่อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เริ่มที่จะเข้าใจแล้วก็เริ่มที่จะแบบ อ๋อ โอเค ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ เดี๋ยวเราทุกอย่างนะคะ มันคือการฝึกฝนอย่างที่เขาบอกว่า practice makes perfect ใช่ป่ะ ก็คือค่อยๆฝึกฝนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝึกฝนในเรื่องของ เอ่อภาษาอังกฤษ หรือแม้แต่เรื่องเทคโนโลยีนะคะ ก็ต้องฝึกฝนเหมือนกัน ซึ่งจริงๆแล้วพี่นุ้ยก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบแบบ ไม่ค่อยชอบพวกเทคโนโลยีเท่าไหร่ แต่ก็เนี่ยค่ะ ก็เป็นความจำเป็นที่จะต้องแบบมานั่งฝึกฝน คิดว่าเราก็ และอีกอย่างหนึ่งคือเราอายุยังน้อยไง เราก็คงจะฝึกฝนเผลอๆจะทำได้ไวกว่าพี่อีกนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ไปแล้ว แล้วก็เจอกันนะคะ ในวันในกลางสัปดาห์ แล้วก็เสาร์อาทิตย์จ้ะ แล้วเจอกันค่ะ อ่า